สวัสดีครับ พวกเราสองทีวันนี้ต้องไปชูตาตาครับ
แครอท
ให้แครอทอย่างเดียว
โทมิซาไม่เต้นตีล้ำนะครับเบลอเบลอเบลอ
โทมิอย่าไปแกล้งมัน
ดูทัวหลังพี่ชายนะครับเบลอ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 
โทมิไม่แกล้งพี่ยีราฟ
มาเลี้ยงอูฐเถอะอูฐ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 อือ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 
พี่ท่านให้สิลูก
พี่ท่านไม่แกล้งลูก
น่ารักนะโทมีห้ามแกล้งอูฐทุกวันนะ
โทมิมันไกลไป
อืออืออือ love love love
โทมิไม่แกล้งมันลูก
โทมิให้ดีๆ ทีท่านไม่โยนไม่โยน ทีท่านไม่โยน โทมิสิลูกโทมิ
มาต่อตอนที่ลาสาชา
โทมิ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 
ลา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  ลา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  ต่อไปต้องมามาแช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 
โทมิแพ้ นั่นคือแพ้ ระวังแพ้ลูก
ให้มาเถอะ
ให้มาเถอะ
ต้องมาถึงที่
กินได้
วางนะครับ วาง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 
นี่อ่ะ อันนั้นให้ปลาหรือเปล่า
ไฮและไฮสุดท้ายต้องเป็นนกแก้วนะครับ
นะ
ไปทีนะโทมิไป
หิวเหรอเราอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องรออาหารเม็ดของมันจริงๆลูก
มีเมียมาให้ตัวไหลได้ไหม
เกาะไหล่เหรอเกาะยังไงอ่ะมันไปเปล่าอ่ะไปไหมไปเกาะไหล่กับเขาหน่อยไปไม่เอามันกลัวดิท่านอ่ะ มันกลัวระวัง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 ค่อยๆค่อยๆอย่าเขย่าอย่าเขย่า อย่าเขย่าเอาไป
โอ้
โอ้โห
โอ้โห ยืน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 ขึ้นยืนขึ้นแล้วกางแขน
ยืนขึ้นแล้วกางแขนนี้ ไม่ต้องยืนขึ้นยืนขึ้นอย่างนี้ยืนขึ้น
เฮ้ยเดี๋ยวบ้าน
นี่เป็นไง
ป้อนให้น้อง อาเทใส่มือป้าด้วย
ที่ท่านชอบมากเลยที่นกมาต่อแทนนะครับ
ใส่มือไว้ ใส่มือไว้ อาเทใส่มือป้าด้วย ใส่มือไว้ใส่มือไว้
อะไรจุดจบของเราคือหมูอูดอูดเหมือนโทมิเลยนะครับ
ที่โทมีไม่แกล้งมันให้มันกิน ดูนู่นมันลุมแล้วมันลุมแล้วมันลุมแล้ว อุ้ยโดนหมูลุมโดนหมูลุม โดนหมูลุม โดนหมูลุมแล้วเหรอ หมูกินทุกอย่าง นี่เราล่อหมูเหรอลูกล่อหมูไปทำอะไรวะลูก
ดูทำ หมูมันชอบกินเม็ดเม็ดนี้เหรอ อ๋อเหรอ ล่อไปไหน เดี๋ยวมันไปหล่นน้ำ
เฮ้ยมันก็มีหมูตัวหนึ่งโดนล่ออยู่เนี่ย
ระวังหล่นน้ำนะ
ทำอะไรอ่ะลูก หมูทำไม
โอ้ยระวัง
คนละอันคนละอัน
ตัวละอัน อะไรผักพึ่งผักพึ่ง
อะไรลูก เอาที่ท่านให้เร็ว
ผมยังไหมมาที่ท่านเอามาหนึ่ง
น้ำนะ
ทุกอัน
ที่ท่านระวังตกน้ำนะ
จ้าแม่
เร็ว